มีหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งนะครับของ Hospinic ที่ว่ากันว่าเราสอนแต่เรื่องง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราสอนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายครับ เพราะทุกครั้งที่เราสอนเรื่องนี้ เรามักจะพูดเสมอว่าทำไมเราเรียกหลักสูตรนี้ว่า School ก็เพราะมันเป็นเบสิกที่ทุกคนต้องมี แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะมองข้าม โจทย์ของคำว่า School คือการวางรากฐานของการบริหารธุรกิจ ที่ต้องใช้ทั้งความรู้ทักษะและประสบการณ์ แล้วเราสองคนก็มักจะบอกนักเรียนทุกรุ่น ว่าความรู้น่ะมันเรียนกันได้ครับ แต่ทักษะและประสบการณ์มันต้องเก็บเกี่ยวกันเอาเอง
นี้ค่ะ ขั้นต่ำเจี๊ยบแนะนำให้เก็บครึ่งปี ครึ่งปีจะเห็นภาพ จะเห็นกราฟถอดออกมาเป็นกราฟเลยแล้วจะเห็นภาพแล้วเทียบกันค่ะ อย่ารีบตัดสินใจในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะ ครึ่งปีจะเริ่มเห็นทิศทางแล้วว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่างน้อยหนึ่งปี คุณจะได้เห็นว่าคุณควรตัดสินใจเปิดและปิดช่วงเวลาไหน
เป็นอีกครั้งที่วันนี้เรามาปิดหลักสูตรในวันสุดท้ายของการเรียนร่วมกันครับ ผมก็เลยจะพาคุณมาดูว่าจริงหรือไม่ที่ของยากมันกลายเป็นของง่ายได้จริงๆแล้วผมก็พร้อมแล้วครับ วันนี้วันสุดท้ายของ เอช บี เอส รุ่น สิบเจ็ด นะ แต่ก็ตามปกติของ เอช บี เอส อะนักเรียนก็จะมาใกล้ๆ ตอนนี้เพิ่งจะยังไม่ แปดโมงดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็นั่งรอตามระเบียบ ทุกเช้าจะเป็นอย่างเงี้ย คือผมกับทีมก็จะมารอกันก่อนนะ แล้วก็นักเรียนก็เริ่มทยอยตามมา แต่เชื่อผมไหม ทุกรุ่น เอช บี เอส สายครับ เป็นเรื่องธรรมดาอะไรครับเนี่ย เพื่อเร่งช่วงเวลาแห่งการรอคอยให้เร็วขึ้น ผมก็เลยเปิดใช้โหมด Time Lapse ตั้งกล้องถ่ายมาเฉยๆนี่แหละครับนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนักเรียนก็ทยอยทยอยกันมา พอเก้าโมงตรงก็ถึงคิวของผม ก็ขึ้นไป intro เปิดการบรรยาย
การทำงานให้เด็กๆทีมเวชระเบียนต้อนรับสำหรับสถานพยาบาลจนถึงปัจจุบัน
อาจารย์ชุติมาก็เริ่มสอนแล้วนะครับ คงได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้ว
นะคะ
นะ
พูดเกินสไลด์ไปหน่อย
ก็มาดูกันว่าวันนี้อาจารย์ชุติมาสอนอะไรบ้าง
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ มีโอกาสได้เข้าไปดูแลเด็กๆทีม
วิชาสุดท้ายของเอช บี เอสสิบเจ็ดครับบริหารทีมเวชระเบียน
เวชระเบียนต้อนรับ วันนี้เตรียมสาม วิธีสามกลไกที่จะใช้งานจริงมาแชร์ให้ทุกท่านฟังค่ะ สร้างเสริมควบคุมเอาแค่นี้พอ
นักเรียนทุกคนก็ตั้งใจเรียนกันดีนะครับในช่วงเช้า แต่เชื่อผมเถอะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายหลังเที่ยงทานอาหารเที่ยงกันแล้ว ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แน่ๆ
ลอง วันนี้ลองกลับไปแล้วถามตัวเองดูซิว่าบีพีย่อมาจากอะไร
ตอนนี้ก็ สิบโมงเกือบครึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่เราจะเบรก
ดูแล้ววันนี้จะไม่เห็นของจริง
นะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ชุติมาเขาก็ยังสอนอยู่
บีพีคืออะไรคะตอบได้หมดเลยเครื่องวัดความดันค่ะ
นะเนี่ย นักเรียนนั่งเรียนกันเต็มไปหมด
อ้าวแล้วบี พีย่อมาจากอะไรลูก อืมนั่นสิเราก็เรียก บี พี มาตลอดชีวิตเลย
แต่เดี๋ยวพอ สิบโมงครึ่งเราก็จะมาเบรก
ยังมีทีมบริการด่านหน้าอีกหลายร้อยชีวิตที่ไม่รู้ว่า
ด้วยกัน ที่โต๊ะแถวนี้
บี พี
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างกับขนม
ย่อ ลองไปดู
พอใกล้เวลาครับ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเอาของมาวางให้เราทานกันเป็นของว่าง ก็พื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็เป็นผลไม้พายหนึ่งชุด แล้วก็เป็นโรลหมูแดง อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยจริงๆ ผมลองละนะ ถัดมาก็เป็นพวกเครื่องดื่มครับ น้ำ น้ำหวาน น้ำหวานนี่ขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคนสอนเนี่ยก็อยากน้ำตาลอ่ะ อยากหวานนะครับ กาแฟ นะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้สำหรับนักเรียน ถ้าขาดนี่คงเรียนกันไม่รู้เรื่อง นี่น่าจะเป็นน้ำหวานของผมแหละนะครับ ก็จัดไว้ให้ผมกับอาจารย์ชุติมากัน พอเบรกเสร็จแล้วเรากลับมาเรียนกันต่อครับ เนื้อหาก็คงเข้มข้นตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูสดชื่นขึ้นมานิดนึง ได้กาแฟได้ขนมกันไปแล้วนะครับ ก็สักพักก็พักเที่ยงแล้วครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ให้เขาเรียนกันไป เราก็จะลงไปกินข้าวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นทางเดินจากห้องวังทองเนี่ย เดินลงมานิดเดียว ไม่ไกล ได้ออกกำลังหน่อย ผมก็เดินทุกวันเนี่ย ทุกครั้งที่มีหลักสูตรนี้ ครับ เดินลงมาปั๊บ เราก็จะเจอกับร้านอาหารอยู่ทางซ้าย ห้องอาหารที่ว่าก็ชื่อ at double two นะครับ ในนี้ก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ นี่มีคนมานั่งกินบ้างละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันครับ สมัยก่อนเนี่ยครับ เอช บี เอส เราก็จัดที่ เอส ซี Park นี่แหละ แล้วนักเรียนทุกรุ่นทุกคน ก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไลน์บุฟเฟ่ของ เอส ซี Park เนี่ยถือว่าไม่เป็นรองใครจริงๆ แต่พอมีวิกฤตโควิดเข้ามาครับ เชื่อว่าวิกฤตครั้งนั้นน่าจะกระทบกับต้นทุนการผลิตอาหาร และการดำเนินงานของโรงแรมมากพอสมควร และเท่าที่เห็นเนี่ย เชฟหน้าเก่าๆคุ้นๆก็หายหน้าไปหลายคน ผมเดินดูอยู่สักพักหนึ่ง ก็สัมผัสได้ว่า ยังคงความเป็น International Buffet อยู่บ้าง แต่ไม่อลังการมากมายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แต่เอานะ ก็ยังมีอาหารอร่อยๆให้ทานอยู่หลายรายการครับ ตัวอย่างพวกนี้อาหารทะเล กุ้ง หอยแมงภู่ ก็ยังมีพอใช้ได้อยู่ แต่บทสุดท้ายผมก็มาจบที่เคาน์เตอร์นี้ทุกที คือก๋วยเตี๋ยวกับสเต็ก แล้วมื้อเที่ยงของผมก็เริ่มต้นที่สเต็กเนื้อ medium rare เหมือนทั้งแปดวันที่ผ่านมา
มีใครขาย
และแล้วหมอทุกคนก็มารุมเอกสารอาจารย์ชุติมา
จะได้ลงไปในกลุ่มอะไรเงี้ย
ทุกครั้งที่เอาแฟ้มพวกนี้มาผมรู้สึกผมผมเปิดร้านหนังสือเก่า รุมกันแบบสนุกสนานเฮฮามาก
ผมซื้อต่อหมดนี่เลยได้ปะ
ไม่ขายครับ แจกไปแล้วครับ ค่อยๆทำไปแล้วมันก็จะมาเอง
มีสคริปต์ดีมากเหมือนกันเนาะจะได้ไม่ต้องคิดมากพูดเหมือนกันทุกคน
อืม คืนนี้มีฝันนะอะ หลังจากพักทานอาหารเที่ยงกันแล้ว รวมถึงได้ก๊อปปี้งานจนหนำใจ จน memory โทรศัพท์เต็มไปตามๆกัน เราก็กลับมาเข้าการเรียนกันต่อครับ ซึ่งเนื้อหาด้านการบริหารทีมเวชระเบียนของครูชุในภาคบ่าย ก็ยังคงความเข้มข้น พาให้นักเรียนวุ่นวายใจกับการกลับไปผจญภัยในภารกิจนี้อยู่เช่นเดิม และถึงแม้นะครับ งานในแผนกนี้จะเป็นแผนกเล็กๆ แต่พอแจกแจงงานออกมาแล้วกลับกลายเป็นว่าเป็นวิชาที่นักเรียนให้ความสนใจกันคึกคักมาก ก็ปล่อยให้เขาเรียนกันไปก่อน เดี๋ยวผมมาสรุปตอนแจกใบประกาศทีเดียวครับ อ่ะนี่นะครับ นี่คือใบประกาศนียบัตรของ
Basic
เอชบี
ไม่ต้องไปนั่งนึกว่าสถานการณ์ทดลองมันจะเอาเรื่อง
เอส ทั้งหมด ซึ่งในรุ่นสิบเจ็ดเนี่ยก็มีนักเรียนเรียนจบไปประมาณ
เอาเล่มที่สามมาเริ่มทำตั้งแต่โปรแรก
ยี่สิบคน นะครับ แล้วก็มีของที่ระลึกเล็กน้อย
ลูกค้าใหม่ทำยังไงดี
หนังสือที่ผู้เขียน
ลูกค้าเก่าอย่าลืมถามเรื่องนี้นะ
ขายหน้าตาไปวันๆ ความรู้ไม่ค่อยมีนะครับ
นะคะ
หน้าตาดีไว้ก่อน
กับอีกอันหนึ่งที่จะแนะนำให้คุณทำลูกค้าทดลอง
อีกคนละหนึ่งเล่ม เมื่อการสอนวิชาเวชระเบียนของอาจารย์ชุติมาจบลง ก็ถึงเวลาที่ผมต้องขึ้นไปกล่าวสรุปสุดท้าย เพื่อ wrap up เกี่ยวกับทุกวิชาที่นักเรียน เอช บี เอส รุ่น สิบเจ็ด ได้เรียนไปทั้ง แปด วัน ในช่วงเวลาที่เรากำลังเตรียมการแจกใบประกาศนียบัตรที่ระลึก ก็ยังมีคุณหมอบางคนแวะมาถ่ายรูปชุดเอกสารควบคุมเวชระเบียนของครูชูกันต่อ แถมด้วยการช่วยกันถ่ายภาพแล้วส่งไลน์ให้กัน เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองวันเรียนวันสุดท้ายก็มาถึงครับ อันที่จริงผมยังแจกใบประกาศไม่เสร็จเลย แต่ว่าเครื่องดื่มก็มารออยู่แล้ว ก็ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรกันมากแล้วครับ เครื่องดื่มมารออยู่ตรงหน้าแล้ว จะรีรอทำไมให้มันเสียเวลาล่ะครับ ผมก็เลยคว้าไมค์มาเชิญชวนนักเรียนทุกคนดื่มฉลองกันตรงนั้นเลย แล้วก็เป็นไปตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ บรรยากาศดีๆ กับเครื่องดื่มเย็นๆ ก็น่าจะเพียงพอกับการปิดหลักสูตร เอช บี เอส รุ่น สิบเจ็ด ได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องมีพิธีการอะไรให้วุ่นวาย และทั้งหมดนี้คือ vlog บรรยากาศการปิดรุ่น Healthcare Business School รุ่นที่ สิบเจ็ด ที่ผมเดินถ่ายมาเอง ตัดต่อเล่นเอง คลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ